สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องลุงต้อกินเที่ยวนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่ร้านกะเพรานะครับ แถวเส้นหลังเซ็นทรัลนะครับ ใกล้ๆตลาดป่าก่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในร้านนะครับ นี่พี่ออสนะ อาเซนนะครับ น้องเบนซ์ของเรา ครับ ร้าน ชื่อร้านนะครับ หอมกลิ่นกะเพรา กับข้าวมาแล้วนะครับ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว น้ำซุปนะครับ จานที่สองมาแล้วนะครับ คะน้าหมูกรอบ ครับ บรรยากาศข้างในร้านนะครับ น้องเขามาเสิร์ฟแล้วนะครับ กะเพราสามชั้นไข่ข้น
ไข่ดาวสองเนอะหนู
นี่ครับ คำแรก โอ้ เดี๋ยวลองชิมนะครับ เข้มข้นสุดยอดครับ หมูกรอบจริงอยู่ครับ บางท่านไปทานจะเจอหมูนุ่มนะ หมูเหนียว นี่หมูกรอบอยู่ครับ สุดจริงครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เพื่อนๆสนใจทานกะเพรานะครับ มาที่ด้านหลังเซ็นทรัลนะครับ ก่อนถึงตลาดป่าก่องิ้วนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เชิญแวะมาชิมกันได้นะครับ ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ร้านกะเพรานะครับ อยู่ด้านหลังเซ็นทรัลเชียงรายของเรานี่เองนะครับ นี่ครับ ตลาดป่าก่อนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้าม ศูนย์YAMAHAเลยนะครับ ศูนย์มอเตอร์ไซค์YAMAHAครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับ ก่อนถึงตลาดป่าก่องิ้วนะครับ เพื่อนท่านใดอยากทานกะเพรานะครับ เชิญมาที่แวะชิมกันที่นะครับ ร้านกะเพรากลิ่นหอมกะเพรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่องลุงต้อกินเที่ยวนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ